ผมดูข่าวแล้วเห็นสภาพเครื่องทำน้ำแข็งในร้านค้าที่หนึ่งแล้วแบบโอ้โหขนลุกเลย ภายนอกสะอาดนะ แต่ภายในนี่เน่าเชียว ก็เลยอยากจะหาเครื่องทำน้ำแข็งเองที่บ้านสักเครื่องหนึ่งครับ แต่โจทย์ของผมก็คือต้องราคาถูกและประหยัดไฟ จนไปเจอแบรนด์นี้ครับ sce plus ตอบโจทย์ผมทุกข้อเลย ด้วยราคาค่าตัวเพียง สองพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้น เหตุผลที่มาทำให้ถูกขนาดนี้เพราะว่าตัวเครื่องภายนอกเนี่ยทำมาจากพลาสติก ถึงจะไม่ดูหรูดูแพงครับ แต่ก็ช่วยประหยัดต้นทุนได้ การกินไฟก็จากที่ผมลองคำนวณดูก็ตกชั่วโมงละ สี่สิบ สตางค์เท่านั้น ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ถ้าจะเห็นภาพก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเครื่องผลิตน้ำแข็งได้ หนึ่ง แก้วเยติ โดยเสียค่าไฟไปแค่ สี่สิบ สตางค์ แถมเรายังได้ควบคุมคุณภาพน้ำเองด้วย ชอบน้ำยี่ห้อไหนก็ใส่ไป หรือจะใส่น้ำแร่ก็ได้ ก็กลายเป็นน้ำแข็งแร่แต่คำเตือนก็คือไม่ควรใส่น้ำอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำเปล่าครับ น้ำอัดลมน้ำหวานอะไรพวกนี้ เรื่องการใช้งานก็ง่ายๆครับ ได้เครื่องมาครั้งแรกเนี่ยผมจะล้างภายในก่อนเลย แล้วค่อยเทน้ำเปล่าลงไป ความจุก็ หนึ่งจุดสาม ลิตรครับ จากที่ผมใช้นะผมแนะนำให้เทน้ำเย็นลงไป มันจะทำน้ำแข็งได้เร็วขึ้น ส่วนปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเลือกหมวดครับ น้ำแข็งก้อนใหญ่ น้ำแข็งก้อนเล็กเลือกได้ อันนี้คือไฟแสดงน้ำแข็งเต็ม อันนี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง ส่วนอันนี้คือปุ่มเตือนน้ำขาดมาถึงข้อสังเกตกันบ้างดีกว่า เครื่องผลิตน้ำแข็งแบบนี้ทุกยี่ห้อเลย มันไม่ใช่ตู้เย็นในตัวนะครับ เวลาที่น้ำแข็งเต็มแล้วเนี่ยน้ำแข็งจะละลายลงเรื่อยๆ เพราะงั้นถ้าน้ำแข็งเต็มเราควรจะย้ายน้ำแข็งไปแช่ในช่องฟรีซครับ ไม่งั้นน้ำแข็งมันก็จะโดนรีไซเคิลอยู่ในถังนั่นแหละ สุดท้ายถ้าใครกำลังมองหาเครื่องทำน้ำแข็งที่ราคาประหยัดกินไฟน้อยใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ คนเนี่ยลองดูเครื่องนี้ไปพิจารณานะครับหรือถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Takreview ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบุย